นี่ครับเดินไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ตอน นี่นะครับ หนึ่งกิโลครับ ครับนี่ก็เป็นดอกไม้ป่านะครับซึ่ง น้องเจ้าหน้าที่เขาจำไม่ได้นะครับว่าดอกเป็นดอกอะไรครับ นี่ครับ นี่ครับ น้องเขาจะเดินนำไปที่นู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราตามไปครับ ชื่นชมธรรมชาติสวยงามระหว่างทางนิดหน่อยครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นเขานะครับ ไปถ้ำบริจินดาครับหลังจากตัด น้องเจ้าหน้าที่หลงอยู่ประมาณสักสองสามรอบครับ หาทางขึ้นไม่เจอเนื่องจากไม่เคยเข้ามานานนะครับ ก็นี่ครับกำลังเดินขึ้นไปครับ ชันนิดหน่อยครับ ครับตรงนี้เริ่มปีนป่ายชันขึ้นครับ สักประมาณเจ็ดสิบองศาได้ โอเคครับเมื่อสักครู่เรา ขึ้นอย่างเดียวครับตอนนี้คือลงอย่างเดียวเพื่อที่จะไปยัง ปากถ้ำนะครับที่ปากถ้ำบริจินดาครับ ก็ต้องเดินระวังนิดนึงครับเพราะมีใบไม้ทับถมเยอะครับ จะลื่นเอา นะครับ นี่ครับ น้องนำทางเราเขาบอกว่าถึงปากถ้ำครับ ไปดูบริเวณปากถ้ำบริจินดากันครับ อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับไหนปากถ้ำอยู่ไหนน้อง อ๋อโอเค นั่นนะครับ ดูเหมือนใกล้แต่เดินไกลนะนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง เนี่ยครับปากถ้ำนะครับที่เป็น หลุมดำๆลงไปนั่นนะครับปากถ้ำบริจินดา ใช้เวลาเดินประมาณสัก หยุดบ้างพักบ้างนะครับประมาณสักสี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบนาทีครับ ก็จะถึงครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ถ้ำบริจินดากันครับ นี่ผมอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำบริจินดาครับซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Doi Inthanon นะครับผม ก็หลังจากเดิน ขึ้นเขาลงห้วยถลายมานิดหน่อยนะครับ ก็ถึงแล้วครับ อันนี้เป็นบริเวณปากทางแล้วก็ นั่งพักสักครู่ครับอากาศตรงนี้เย็นนะครับ ผิดกับตรงที่เราเดินมาก็จะค่อนข้างร้อนเนื่องจากว่า มีการเผานะครับเราเผา ใบไม้ใบหญ้านะครับเพื่อที่จะรักษาต้นไม้ใหญ่ๆไว้ ก็จะออกแห้งแล้งนิดนึงครับแล้วก็ ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่นะครับต้อง ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ด่านที่หนึ่งทางขึ้น Doi Inthanon นะครับลองถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเขาเปิดให้เที่ยวหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีใครพอจะพาเที่ยวหรือเปล่านะครับลองถามดู เพราะว่ามาที่นี่ต้อง มีคนนำทางครับ นี่ครับเป็นปากทางเข้าถ้ำบริจินดาครับ เดี๋ยวเรานั่งพักอีกแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป ดูในถ้ำกันครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ